นี่นะแม่นะ แม่นะ
อันนี้
เวลา เท่าไหร่วะ
สามทุ่ม
สามทุ่มครึ่ง
ครึ่ง ถึงแล้ว
ตอนนี้เรามารอรถนะ สวัสดีวันที่สองนะคะ วันนี้เราจะ
วันนี้เรารอใครคะ รอใครคะ
รอท่านชายสองคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปดูว่าพวกเราทำอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าสำนักงานใหญ่ แห่งประเทศไทยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะวันนี้เรามีงานเวิร์กช็อปที่ต้องไปนะคะ
เจอกันค่ะ
เจอกันค่ะ ซ้อมเหมือนเลยยูทูบเบอร์เลย ยังอ่ะ พูด
โอ้โห Lagi, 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 lagi. Banyak.
ตอนนี้เราง่วง